ฟินจนวูบ ใบเฟิร์น นาย คลั่งรัก กลางไอจีเปิดตัวแล้วหวาน รถอ้อยคว่ำ grand opening เรียกว่าแฟนได้เต็มปากเต็มคำแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักขวัญใจชาวโซเชียล พระเอกสุดหล่อนายณภัทรและนางเอกคนสวยใบเฟิร์นพิมชนก ที่ล่าสุดเพิ่งควงคู่ออกงานกันไป มีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งทำเอาเหล่า เอฟ ซี ฟินจนแทบวูบกันเลยทีเดียว ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้เผยภาพเก็บตก โมเมนต์ออกงานคู่หลังเปลี่ยนสถานะ พร้อมติดแฮชแท็กชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน บอกเลยว่าแต่ละภาพแต่ละช็อต มองตาหวานหยดย้อย คลั่งรักกันสุดๆไปเลยจ้า งานนี้บรรดาแฟนคลับอดใจไม่ไหว แห่คอมเมนต์แซวสนั่นว่า หวานเจี๊ยบ คลั่งรักกันสุด ความสัมพันธ์ที่คอย support กันมันดีมาก เต้าเค้กแครอทเขินไม่ไหว ยินดีและอิจฉาที่ได้ใจนายณภัทรทั้งคู่หากันจนเจอ ชีวิตดีกว่าเมื่อมีนายและใบเฟิร์น